เละตุ้มเป๊ะและเละตุ้มเป๊ะโอ้โห <laughs> ศึกแดงเดือดโอ้ย พาแมนยูไนเต็ดไปด้วยความมั่นใจครับอีริกเทนฮากแต่กลับออกมานี่ <laughs> หมดกำลังใจเลยทีเดียวฮะหลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแมนยูเราเจอกับลิเวอร์พูลครับในศึกแดงเดือดเกมที่สองสุดท้ายผลออกมาโดนไปเจ็ดดอกแบบเน้นๆนะไม่คิดว่าสกอร์จะไหลได้ขนาดนี้นะฮะทั้งๆที่ครึ่งแรกเนี่ยก็ดูสูสีนะแมนยูเราก็มีโอกาส จะจบสกอร์ได้ประมาณ สองสาม ครั้งนะไม่ว่าจะเป็นแรดฟอร์ดบรูโน่แอนโทนีครับแต่ก็ยิงไม่ได้พอยิงไม่ได้ปุ๊บเนี่ยจังหวะสวนกลับที่ลิเวอร์พูลเขาทำได้ดีแล้วก็เฉียบคมมากกว่าฮะส่งให้ดูสิ สามกองหน้าของเขาซาร่า กักโปดาร์วินนูนเยสครับยิงกันไปคนละสองประตูฮะดาน่ายิงใส่แมนยูเลยขนาดฟีมิโน่ตัวสำรองยังลงมายิงได้นะครับผมก็สิ่งที่เห็นได้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคือหนึ่งความมุ่งมั่นของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยมีมากกว่าแมนยูไนเต็ดทีมเยือนนะฮะครึ่งแรกเนี่ยอาจจะดูสูสีกันเกมในครึ่งแรกเห็นไหมว่าลิเวอร์พูลเริ่มต้นได้ดีแล้วก็แมนยูก็เริ่มตั้งเกมขึ้นมาได้แต่ว่าพอเสียประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกไปมันก็เริ่มแบบ ดูดูแบบตื้อๆไปแล้วพอเริ่มครึ่งหลังมาปุ๊บแทนที่ แมนยูจะได้ประตูคืนกลายเป็นว่าไปผิดพลาดง่ายๆจ่ายบอลเสียแล้วก็เนี่ยจ่ายบอลเสียโดนจังหวะสวนกลับเนี่ยสวนเป็นตุงอ่ะแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆสองลูกสามลูกสี่ลูกจนถึงลูกที่เจ็ดนะความผิดพลาดในเกมรับก็เห็นขึ้นได้เรื่อยๆในแดนกลางก็จากเดิมที่ในครึ่งแรกพอจะเก็บบอลได้ครึ่งหลังนี่เก็บบอลไม่ได้เลยจังหวะสองเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลที่เก็บกินได้ตลอดแล้วก็เปิดพื้นที่ว่างครับฝั่งแบ็คเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลุคชอดาโล่โอ้โหเปิดให้ลิเวอร์พูลเขาเจาะได้แบบสบายสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะก็สุดท้ายยิงไป เจ็ดศูนย์ ผมนี่คิดใจเฮ้ยเมื่อไหร่แม่งจะจบเก้าสิบนาทีสักทีวะก็ต้องชมลิเวอร์พูลด้วยที่เขาเล่นได้ เฉียบคมแล้วก็ลูกยิงแต่ละลูกหนึ่งมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็แอบมีดวงในหลายๆลูกด้วยนะเพราะว่าโอ้โห แมนยูจะสกัดยังไงปุ๊บก็จะเด้งไปเข้าทางลิเวอร์พูลตลอดนะแล้วสุดท้ายก็ลิเวอร์พูลจบสกอร์นี่ไม่ผิดหวังทำให้แฟนบอลหงแดงนี่เรียกได้ว่าเชียร์เสียงดังกันแบบกระหึ่มทั่วแอนฟิลด์ไปเลยทีเดียวนะฮะก็ยินดีด้วยครับที่ได้สามแต้มไปฮะก็เลยทำให้สถานการณ์ในการลุ้น top four ของ Nohn United เนี่ยเริ่มที่แมนยูเราก่อนนะ ก็ยังไม่ถือว่าเสียหายมากมายครับเพราะว่าก็แพ้ไปมีสี่สิบเก้าคะแนนเหมือนเดิมแต่ว่าเมื่อคืนวานสเปอร์ก็แพ้นิวคาสเซิลก็แพ้ดังนั้นมันก็เลยทำให้เออแต้มมันก็หยุดอยู่กันที่ทั้งหมดก็จะมีแค่ลิเวอร์พูลนี่แหละที่ทำแต้มขึ้นมาอยู่ที่ห้าแล้วฮะก็มีเพิ่มเป็นสี่สิบสองคะแนนอีกสามคะแนนเท่านั้นที่ตามหลังสเปอร์อยู่แล้วถ้าเตะชนะเกมตกค้างได้ซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลก็เตะน้อยกว่าสเปอร์ถ้าชนะได้ปุ๊บจะขึ้นที่สี่ทันทีนะฮะแต่อย่างที่บอกไปทีมที่ลุ้น top four ครับมีหลายทีมนะไม่ว่าจะเป็นแมนยูลิเวอร์พูลสเปอร์นิวคาสเซิล ยังมีฟูแล่มมีไบรตันมีเบรนท์ฟอร์ดอีกนะฮะโหปีนี้นี่ลุ้น top four กันสนุกไปเลยนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปแมนยู มันอาจจะแพ้ยับเยินในเกมนี้แต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าเสียหายอะไรมากมัน มันมีหลายๆครั้งนะที่ในฤดูกาลนี้เราแพ้เบรนท์ฟอร์ดปุ๊บ สี่ศูนย์ แล้วก็กลับมาได้แพ้แมนซิตี้ยับเยินปุ๊บเราก็กลับมาได้แพ้อาร์เซนอลในเมื่อต้นต้นปีเราก็กลับมาได้ฮะดังนั้นวันนี้แพ้ เจ็ดศูนย์ ให้กับลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าอีริกเทนฮากก็จะพาทีมกลับมาได้นะครับผมส่วนลิเวอร์พูลเองก็ให้เขาลุยต่อครับในการลุ้น top four ของเขาเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเจอแมนยูเสร็จเนี่ยก็จะไปเจอบอร์นมัธแล้วก็จะเจอของที่แบบหนักเป้งเลยฮะเพราะว่าต้องบุกไปเยือนแมนซิตี้บุกไปเยือนเชลซีแล้วก็ตามด้วยเปิดบ้านเจอกับทางอาร์เซนอลครับเป็นตัววัดเลยว่าลิเวอร์พูลจะได้ไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในการติด top four หรือเปล่านะฮะส่วนผีแดงแมนยูไนเต็ดเราอย่างที่บอกไปก็คือ วันนี้มันเป็นแค่เกมเกมหนึ่งฮะความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็คงต้องเรียนรู้กันต่อไปแล้วเดี๋ยวไปแก้ตัวกันใหม่ในเกมกลางสัปดาห์ที่ถึงนี้ในศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับที่แมนยูจะเปิดบ้านเจอกับเรเบติสนะครับผมก็ อ่ะเอานะเอาหน่อยเว้ยแพ้ก็ไม่เป็นไรเกมหน้าเราจะกลับมาใหม่นะครับผมสำหรับแฟนผีแล้วก็ถ้าวันนี้วันจันทร์นะฮะถ้าทนไม่ไหวกับกระแส เจ็ดศูนย์ ก็ปิดโลกโซเชียลฮะแล้วเราก็ใช้ชีวิตตามปกติเชื่อว่าน่าจะทำให้แฟนบอลผีแดงยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ